โอ้โห พระเอกสุดฮอตคนนี้ อินเลิฟ คลั่งรักแฟนสาวขั้นสุด พระเอกคนนี้ คลั่งรักเวอร์ อีกหนึ่งคู่รัก ที่จากคู่จิ้นสู่คู่จริง ระหว่างแบงค์-ธิติ มหาโยธารักษ์และพิมฐา ฐานิดา มานะเลิศเรืองกุล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล รับงานคู่ก็มีโมเมนต์มุ้งมิ้งทำคนบันเทิงและแฟนคลับที่เห็นอิจฉาตาร้อนผ่าว ล่าสุดพิมฐาเผยภาพร่วมงานกับหนุ่มแบงค์โดยโพสต์ภาพลงอินสตาแกรม แอทพิมฐาเป็นภาพภายในงานแต่มีมุมมุ้งมิ้ง จนดาราและแฟนคลับอดแซวไม่ได้เลย ทั้งบอกว่าพ่อคนคลั่งรัก อินเลิฟไม่ไหวแล้ว ชอบช็อตนี้มองหน้ากันแล้วหลุดขำหน้าเหมือนกันเลย โซสวีท เป็นต้น